สายโทรศัพท์โยงเยงครับ ทีนี้บ้านหัวถนนปรางชัยนะครับ มีการบุกรุกนะครับ ทางโทรศัพท์บุกรุก บุกรุกอย่างไร บุกรุกพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ ที่ว่าก็เอาสายโทรศัพท์มาขึงไว้ในที่มีโฉนดของผมนะครับ ต่อไปพื้นที่ของผมนะครับ ผมปักเสานี้กับรั้วครับ นี่ อันนี้มาจากรั้ว ซึ่งปักในพื้นที่ผมใช่ไหม เพื่อขึงว่าสายโทรศัพท์ของผมเข้าบ้าน พ่วงไว้ที่เสาของผมทั้งเพครับ หลายสาย ทั้งของยี่ห้อทรู ทั้งของไอ้ทีโอที ทั้งของแคท ทีนี้พอเขามาปักเสาไฟฟ้าใหม่ครับ ที่เขาย้ายกลับก็ไม่นะครับ นี่นะครับ โยงเยงอยู่เห็นแล้วใช่ไหมครับ ใครรับผิดชอบจุดนี้ ก็ไม่นะครับ รุกเข้าในพื้นที่ผมเลยนะครับ เนี่ยแหละ เนี่ยตัวอย่างนะครับ ก็มาทำให้เห็นอยู่ครับ นี่พนักงานทีโอทีนะครับ มาทำอยู่ครับ ครับ บอกให้เขาย้ายก็ไม่ยอมย้ายครับ ขนาดบอกพนักงานก็แล้วว่าให้ช่วยย้ายออกในของทีโอทีนี่ ก็ไม่ยอมย้ายแล้วครับ นี่นะครับ นี่ผมให้ดูแนวนะครับ ให้ดูแนวครับ นี่นะครับแนว เห็นไหมครับ มันต่างกันลิบใช่ไหมครับ นู่นเสาไฟครับ นี่เอาเข้ามาไว้ คือบุกรุกครับ แหลงก็ไม่ฟัง เนี่ยเห็นไหมครับ กลับแล้ว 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 ก็ไม่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตามใจโยงเยงอยู่เปลือแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้บริษัทอื่นก็เหมือนกันแล้วครับ บริษัทอื่นก็เป็นพันนี้เหมือนกันเป็นครับ ไม่รับผิดชอบอะไรกันเลยนะครับ นู่นก็กลับแล้วครับ ก็จบคลิปครับ